กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับวันนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟนะครับขนาดหนึ่งทอขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะครับเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมบั้งที่หนึ่งต้มนะครับผมอุ้ยต้มอีหลีนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้ร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับสมชื่อนะครับต้ม <laughs> บั้งแรกก็โดนซะแล้วนะครับโดนต้มนะฮะบั้งที่สอง สุมาวินนะครับสามสิบแปด สี่สิบสามเดี๋ยวร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมบั้งที่สามดาวจรัสแสงนะครับหกสิบสาม หกสิบเจ็ดขนาดทอสองนะครับแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่ขวัญใจหลวงพี่นะครับผมขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหกสิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับแตกตุ้มนะครับแพ้นะครับบั้งที่ห้านะครับนุ่มไรอ้อยนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกอีดากแดงโอ้อีดากแดงขนาดทอสองนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าหายเจ้านะครับบั้งที่เจ็ดเสียบาทนะครับผม ขนาดทอสามนะครับยี่สิบ สี่สิบหายเจ้านะครับบั้งที่แปดนะครับเปเลฟาร์มนะครับหกสิบสองเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้าอัมพวันนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบใจรักนะครับหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับสามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดต่อจะเลื่อนนะครับแปดสิบสี่ แปดสิบสี่เบอร์เดียวนะครับได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสองครับเทพฝั่งโขงนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบเพียงสองร้อยนะครับหายเจ้านะครับบั้งที่สิบสามนะครับหนุ่มภูเก็ตนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่เสียบาทนะครับอ่า แปดสิบเบอร์เดียวนะครับได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าอ่ะเปเลฟาร์มนะครับขนาดทอสอง หกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ไหวหนักเลยนะครับแพ้นะครับบั้งที่สิบหกนะครับนครหนองสวรรค์นะครับ แปดสิบ แปดสิบห้าได้เจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดเสียบาทนะครับขนาดทอสามนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบแปดใบยกนะครับขนาดทอสอง แปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเก้า เคยบันตูมนะครับหกสิบ หกสิบห้าขนาดทอสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสุริยานะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดเจละไมนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยยี่ได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองอัมพวันนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดนะครับอ่าได้สองร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบสามนะครับเคยน้องให้นะครับเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดนะ ได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับโอ้เพิ่นติ๊กผิดนะครับเพิ่นต้องติ๊กสีเขียวเพิ่นไปติ๊กสีแดงขออภัยนะครับ บั้งที่ยี่สิบสี่ต่อจะเลื่อนนะครับแปดสิบสี่เบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับนครหนองสวรรค์นะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบหกหนุ่มรถไถนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดโคก กะแซ่นะครับ ขนาดท่อสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดนะครับเสียบาทบวกโชคน้ำชัยนะครับขนาดท่อสอง แปดสิบเบอร์เดียวได้สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านนะปาติโต้นะครับท่อสองได้สี่ร้อยห้าคะแนนเก่งคักนะครับ บั้งที่ยี่สิบเก้าเสียบาทบวกคุณศึกนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับเปิดแม่งคักนะครับเปิดแม่นคักนะครับเปิดพอดีเป๊ะเลยเจ้านะครับบั้งที่สามสิบนะครับเอน้องค่ายนะครับขนาดทอสอง แปดสิบ เก้าสิบ ได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ไหวหนักเลยนะครับแพ้นะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับเสียบาทขนาดทอสามนะครับยี่สิบห้า สี่สิบห้านะครับปลายสามร้อยได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับโอ้โห น่าเสียดายนะครับบั้งที่สามสิบสองต่อจะเลื่อนนะครับขนาดทอสอง แปดสิบสี่เบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบสี่พอดีเป๊ะนะครับเจ้านะครับบั้งต่อมานะครับบั้งที่สามสิบสามนุ่มภูเก็ตนะครับหกสิบแปดเปิดเดียวนะครับได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสี่เจละไม่นะครับเจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้าได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ สามสิบห้านะครับเทพโยนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบเพียงสองร้อยได้สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้โหนะครับผม อ่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ